สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกคนทุกท่านด้วยละกันครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่โรงงานผลิตตู้ลำโพง พี เอ็น Audio ครับผมโดยช่างพลครับ อย่าบอกนะตอบแชทสาวๆเอาใส่ไมค์ก่อนนะเหน็บไมค์ก่อน
เราแชทพี่พิชาครับ พ่อแก่ใหญ่ครับ
เท่าแก่ใหญ่สั่งอะไรอีกแล้ว
ว่ายอมไม่ได้ครับ สั่งตู้รถแห่คันเล็กครับ สั่งไปเสริมที่ช่องว่างครับ
อ๋อด้านหลังใช่ไหม
ใช่ครับใช่
น่าจะเป็นตู้หลังอีกน่าจะใส่แนวตั้งฝั่งละสองใบ
ครับ
สั่งเพิ่มอีกสี่ใบใช่ไหม
ครับกำลังเจรจาอยู่จำรุ่นไม่ได้ครับ
<laughs> รุ่นพิเศษนะรุ่นนั้นนะ
รุ่นรุ่นรุ่น limited ครับ limited
ไม่มีใครมีหรอกรุ่นนั้นนะ
ไม่มีครับ มีคันนั้นคันเดียวครับ
เออแล้วเป็นอะไรนะคำสั่งบังคับด้วย
ครับ
ออกแบบเองด้วยใช่ไหม
ออกแบบออกแบบเองนี่มีหน้าที่ผลิตผลิตให้แกครับ
เออเอา วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานของตัวเอง
ครับ
ที่บ้าน
ก็ บ้าน ลาดลักแดนครับ
ตำบล
ตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายครับ
บุรีรัมย์เนาะ
ใช่ครับชายแดนเลยครับ
ตะ ตะตะเข็บชายแดนครับใครถ้าใครเคยมาเอาตู้ที่นี่จะรู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก แต่วันนี้เราบรรยากาศดีมากยังไงก็ไม่รู้ครับผมนะลงเม็ดแล้วครับพี่น้องครับผมเอ้าลง ซี เอ็น ซี แล้วบ่
ลงลงลงนานแล้วครับ
ได้กี่เดือนแล้ว
น่าจะหกหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเป็นงาน ซี เอ็น ซี
ครับครับ
เออ
ใช่
ตอนนี้ที่ช่างพลทำเนี่ย มันมี เขาเรียกอะไรนะเทอร์โบกี่สูตรวันนี้
ตอนนี้ก็สูตรเดียวแหละพี่แต่ว่าผมมาพัฒนาเป็นหน้าโค้งครับ
หน้าโค้ง
ใช่ครับ
หน้าโค้งที่เราทำเนี่ยมันต่างจากคนอื่นเขายังไง
ก็ หน้าโค้งผมว่าไม่ต่างนะแต่ห้องผมอ่ะมันยังเป็นเหมือนเดิมไงพี่
มันเหมือนไอตัว พีเอ็น
แปดศูนย์ใช่ครับ
แปดสิบ คือการวางดอกอ่ะมันเหมือน พีเอ็นแปดสิบ
ยังเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ไปโยก ไม่ได้ทำองศายังตั้งเหมือนเดิมพี่ยังยังเป็นเอกลักษณ์เดิมครับ
อืมเพียงแต่ว่าเราแค่ไปทำเป็นหน้าโค้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ให้มันเพิ่มพวกความลึกความหนึบขึ้นมานิดหน่อยประมาณนี้พี่
ความเป็นหน้าโค้งจาก พี เอ็น แปดสิบ ที่เราขายดิบขายดีอยู่ ที่เราเปลี่ยนมาเป็นหน้าโค้งเพราะอะไรถึงมามามาทำเป็นหน้าโค้งอีกตัวหนึ่งให้
หนึ่งนะพี่ความรู้สึกส่วนเอาความรู้สึกหรือความที่ว่าเนาะ ถ้าเป็นตัวตัวเก่ามันจะตอบสนองอยู่ประมาณ หกสิบหกสิบสามพี่
อืม
แต่ตัวนี้ที่ทำมันอยู่ประมาณเริ่มที่มันของผมเน้นเน้นประมาณห้าสิบนิดๆพี่
อืม
ใช่ครับ มันจะไม่แข็งมันไม่อะไรมากพี่คือสไตล์อย่างว่านะพี่ตู้แต่ละตู้เนาะ
เออ
มันก็เป็นเอกลักษณ์ของใครประมาณนั้นพี่
ก็คือเสียงที่เราเอามาทำเป็นหน้าโค้งคือเสียงที่มันได้น้ำเสียงที่มันได้คือมันนุ่มลึกกว่าเดิม
ใช่ครับ แล้วก็หนึบกว่าเดิมครับ
นุ่มลึกกว่าเดิมแล้วก็ฟังแบบเหมือนฟังแบบสบายๆกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นตัว พี เอ็น แปดสิบ แต่ก่อนมันจะได้หัวกระเดื่อง
ใช่ครับได้หัวกระเดื่องใช่ครับ
ชัดหน่อย ก็เหมือนว่าลูกจุกมันจะชัดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้มันจะได้นุ่มลึก
ครับ แต่มันก็ ไม่ไม่หนีกันมากพี่ แต่ว่ามันจะได้มานุ่มลึกขึ้นพี่
อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ถ้างั้นก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่ลูกค้าจะชอบว่าหัวกระเดื่องชัดๆก็ พี เอ็น แปดสิบ เหมือนเดิม
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าอยากได้แบบนุ่มลึกขึ้นมาหน่อยก็เป็นหน้าโค้ง
ใช่ครับ
แต่ว่าการวางดอกก็คือ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับไม่
เพียงแค่เปลี่ยนเป็นเป็นหน้าโค้งแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
เออไป
ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ เปลี่ยนแค่นั้น <laughs> หน้าโค้งจริงๆครับอย่างอย่างอย่างตัวนี้
เออ ตัวนี้แฟดเอา
อันนี้แฝดสิบแปดนิ้วพี่
แฟดสิบแปดนิ้ว
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าแรกแล้วพี่ นี่ก็ไปประโคนชัยรถแห่เล็กครับ
รถแห่เล็กของอำเภอประโคนชัย
ใช่ครับ
สั่งไปกี่ใบเนี่ย
แค่สั่งสองใบครับ
สั่งสองใบ
ครับ ตัวนี้เป็นสีพื้นนะพี่ ยังไม่ได้ลงสีระเบิดครับ ฝนตก <laughs> ใช่
เออ มันลงได้แค่สี่พื้นอยู่ครับผม
เดี๋ยวนี่ผมเอาให้ดูห้องเลยนะพี่เนาะ
อ่ะ
อ่ะ อันนี้บางคนเขาอาจจะว่าผมไปดัดแปลงอะไรหรือเปล่าไงพี่ มัน
เอามาเปิดให้ดูเลย
อันนี้ครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ยังเหมือนเดิมพี่
ห้องครับก็ยังเป็นตั้งแนวตั้งครับ
ไม่ว่าจะคันไหนก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ
ตั้งครับตั้งเหมือนเดิมนะ ไอตัว พี เอ็น แปดสิบ ที่เราขายดีขายดีก็เป็นแนวตั้งแบบนี้แหละ
ใช่ครับ ตั้งเหมือนเดิมครับ
ตั้งแบบนี้ครับผมนะ
ไม่ว่าจะไม่ว่าจะรุ่นไหนพี่ก็จะมีเอกลักษณ์เหมือนเดิมก็สองคิงเหมือนเดิมที่
อ่า
ที่พี่ชาใช้หรือใครๆหลายคนใช้กันก็เหมือนเดิมครับ
อ่า
ไม่มีอะไรต่างครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
นี่ฮะ
แต่จะมาขยับฮอนนิดหน่อยครับฮอนหลังนิดหน่อยประมาณนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ เพื่อให้มันได้มันได้เนื้อเสียงที่เราอยากได้
ใช่ครับได้ลูกใหญ่ลูกโตขึ้นเพิ่มอีกครับใช่ครับใช่
อืม เอาไหมไหนๆก็ให้เห็นตัวเฟดตัวนี้แล้วงานสำเร็จเลย
สำเร็จบ่พี่ ไอตัวนี้ใบละเจ็ดพันเก้าพี่เป็นเกตะแกรงปั๊มนะพี่
เป็นตะแกรงปั๊มนะ
ใช่ครับ แต่ตะแกรงยังไม่มา
เป็นตะแกรงปั๊มขอบเหล็กหูจับเหล็ก
ใช่ครับ ใช่ครับเพจหลัง
เพจหลัง เจ็ดพันเก้าร้อย ใช่ไหมตู้เปล่านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตู้เปล่าเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย ครับสเปคนี้เลยนะครับผม
ครับ แต่ว่า
เอาแล้วถ้าจะตะแกรงฉีกลดลงมาเท่าไหร่
ลดลงมาอยู่ที่แปดร้อยบาทครับพี่
ตะแกรง
ก็อยู่ประมาณเจ็ดพันหนึ่งร้อยครับ
เหลือประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยถ้าเป็นตะแกรงฉีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเอา
ใช่ครับ
ใบละ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ
ครับ
อันนี้คือตู้แฝดนะอ่ะทีมงานก็ตัดงานไปครับผมได้ ซี เอ็น ซี มาก็ตัดงานตัดงานแบบไอตัวส่วนที่รองรับตัวโค้งอ่ะมันจะได้ดีครับตัวนั้นโอ้ไม้เป็นตับเลยมาเอาตัวไหนทีนี้
ไอตัวนี้เอาพี่จะดูสิบแปดดูสิบแปดก่อนนะพี่เนาะแล้วค่อยดูเอ็ด
อ่ะสิบแปดก่อนเอามา
อันนี้ก็นี่เหมือนเดิมพี่ อันนี้ก็มีแต่หน้าโค้งเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ
อืม
ครับแค่ขยับฮอนครับ
นี่ฮะ
ตัวนี้ก็ขยับฮอนเหมือนกัน
อืม
ตอนนั้นจะฮอนตัวเดียวกันครับ อันนี้เป็นสิบแปดนิ้วครับสิบแปดนิ้วตู้เดียว
ตัวนี้สิบแปดนิ้วตู้เดียวนะ
ใช่ครับสิบแปดนิ้วตู้เดียว
ดูครับดูการวางหน้าดอกก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างครับนี่
ก็แต่ว่ามันยังไม่เสร็จพี่
อ่าโอเคอันนี้ก็คือให้ดูงานดิบไปก่อน
แต่ว่าก็จะอยู่ ใช่ครับดูงานดิบไปก่อนมันก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ
ก็เอกลักษณ์ของเขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่แล้วครับนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ
ข้างในครับ เพียงเพียงแต่ว่ามาทำเป็นหน้าโค้ง อีกหนึ่งทางเลือกให้กับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับได้
ตัวไหนว่าหมูตัวนี้ป่ะ
เอาไปใช้นะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบแบบหน้าโค้งอยากสัมผัสน้ำเสียงหน้าโค้งบ้างนะครับผมนะ
มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
นี่ฮะตัดไม้งาน ซี เอ็น ซี ครับเข้า
อยู่ประมาณมันก็อยู่ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณ
เนียบ เนียบทุกใบครับผม
อยู่ประมาณมันจะประมาณนี้พี่หน้าโค้งเหมือนเดิมครับใช่ครับ
อ่า อ่า เราขายงานดิบไหมเนี่ย
นั่นที่ไม่ได้ขายพี่
งานดิบไม่ได้ไม่มีขายนะครับงานดิบไม่มีขายคือจะไปงานสำเร็จเลย
ไม่ได้ขาย ขาย ใช่ครับทำได้เลยครับ
ใบตู้เดี่ยวสิบแปดนิ้วหน้าโค้งเท่าไหร่
มันมีสองเปคสเปคพี่ตัวท็อปนี่สี่สี่พันแปดครับ
ตัวท็อป สี่พันแปดร้อย บาท
ตะแกรงฉีกสี่พันหนึ่งร้อยครับ
ตะแกรงฉีก สี่พัน
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อย
ใช่ครับ
ห่างกันประมาณเจ็ดร้อยบาทหรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็เลือกเอาว่าจะเอาตะแกรงปั๊มหรือว่าตะแกรงฉีกครับผมก็อยู่ที่เลือกใช้งานแล้วกัน อันนี้ก็คือตัวหน้าโค้งส่วน พี เอ็น แปดสิบ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ก็เริ่มต้นสามพันห้าพี่
พี เอ็น แปดสิบ ตัวเดิมเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อยบาท
สามพันห้าใช่ครับ
ตัวท็อปสุด สี่พัน
สี่พันหกครับ
ตัวท็อปสุด สี่พันหกร้อย นะครับเนี่ย
ใช่ครับพี่
ได้ ซี เอ็น ซี มาเนี่ยตัดทำหน้าโค้งนี่สบายเลยนะ
<laughs> สบายพี่สบาย
ผมผม
สบายจริงครับ
ผมเห็นตอนตอนพลทำไอ้หน้าโค้งใหม่ๆตอนที่ยังไม่ลง ซีเอ็น
โอ้พี่
ซีโอ้ผมเห็นความลำบากนะ
ลำบากพี่ ลำบากว่าลำบากพี่ต้องต้อง
ไม่ยอมแล้ว หน้าโค้งเนี่ย
ต้องไปซอยตรงนี้อะพี่ไอ้ไอ้นั่นอะไอ้โค้งมันอะพี่
เออ
เอาเลื่อยซอยซอยแล้วก็ดัดเอาอะพี่
เออ
ครับ
อะไรทุกวันนี้ต้องใช้ซอยเหมือนเดิมไหม
อันนี้แค่ซอยซอยหน้าโค้งตรงนี้เฉยพี่ไม่ต้องใช่
แค่ซอยแค่หน้าโค้งเนาะ
ใช่ใช่ครับเครื่องนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้งานพี่
เออนอกนั้นก็จะใช้ ซี เอ็น ซี ตัดหมดแล้ว
ใช่ครับ
ทีมงานก็ทำงานกันอยู่สามคนครับผมนะรวมช่างพลด้วยก็สี่คน นะฮะ ขึ้นรถนี้น่าจะหลายใบอยู่นะหน้าโค้ง
ตอนนี้ทำทำยี่ยี่สิบสี่ใบพี่
ยี่สิบสี่ใบ
ครับเจ้าละสิบสองครับ
โอ้ ไปทางไหนบ้างนี่สิบยี่สิบสี่ใบนี่
ไอ ไปบ้านยางบุรีรัมย์ครับ
อ่า
แล้วก็ประโคนชัยครับ
ประโคนชัย
ครับแล้วก็จะมีสายเหนือด้วยพี่แต่ยัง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 ไม่ได้ขึ้นให้แกครับ
อ๋อ เออเอาอันนี้ก็คือพาทุกคนมาดูมาชมนะครับผมนะส่วนตรงนี้ อันนี้ก็คืองานเตรียมส่งแล้ว
อันนี้เตรียมส่งเป็นของรถแห่ครับ
เป็นของรถแห่เนาะ
ครับตัวนี้แหละเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำพี่เป็นตัวที่เป็นนิ้วครับ
ที่รถแห่ฟองเบียร์ใช้
ครับฟองเบียร์ <laughs> อันนั้นคือเจ้าแรกเลยพี่นี่แหละครับแรงบันดาลใจครับให้ทำหน้าโค้งมันไม่ได้ไม่ได้แรงบันดาลใจพี่มันบังคับครับ
ก็คือฟองเบียร์แหละเป็นคนบังคับให้ทำเป็นหน้าโค้ง
ใช่ครับ ฟองเบียร์เป็นคนบังคับครับแต่ก็คุยกันนานแล้วพี่ตั้งแต่แรกๆครับแต่ว่าจน
เออ
ไม่ได้ทำรถแห่มา มันก็เลยให้ทำนี่แหละครับแรง
เออ
<laughs> บังคับทำครับยากกว่าเดิมอีกครับ เดี๋ยวฝาหลังหมูหมู
แต่กว่าจะได้นะ
หมู เอาไอ้อันนั้นมาเนี่ยไขควงเปิดเปิดฝาหลังให้พี่บองดำเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งมันมันยังเหมือนเดิมมันยังเหมือนเดิม
สวยนะครับงานสวยมากเลยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งตู้หนึ่งแบรนด์นะครับที่น่าเลือกใช้มากเลยพี่น้องครับผม
เปิดออกเออเปิดอะไร
ส่วนตัวบองocks้านะพูดตรงๆ คือชอบตู้ทั้งหมดแหละแต่พอฟังหน้าโค้งเนี่ยบองocks้าจะชอบแบบความฟังสบายไง
ครับมัน
มันได้ลูกรายละเอียดดีไง
ครับ
ในความรู้สึกส่วนตัวนะของของของคนอื่นผมไม่รู้นะแต่หน้าเปิดมันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งเทอร์โบมันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เลือกใช้ให้เหมาะกับงานแล้วกันครับพี่น้องครับตู้แต่ละใบ
นี่
แต่ละการใช้งานของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับความชอบมันไม่เหมือนกันครับผมนะฮะก็
ตัวนี้ก็ได้พี่ เปิดขาเปิดขาล่างออกก่อน
เลือกใช้ตามความชอบของแต่ละคนแต่ละท่านไปนะครับ
ครับ
ถ้าชอบ พี เอ็น ก็ติดต่อช่างพลครับผมนะฮะ
ถ้าตัวนี้มัน ตัวนี้น่าจะสูตรเต็มอ่ะพี่ตัวนี้มันสูงแปดสิบห้าครับ
สูงแปดสิบห้า
ครับกว้างหกสิบ หกสิบสองครับ
สูงแปดห้ากว้างหกสองลึก
ลึกแปดสิบ
ลึกแปดสิบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะตัวนี้
ยัง ยังยังยัง แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นความสูงแปดสิบก็มันก็เต็มแหละพี่แต่ว่า ตัวนี้มันจะหายไปแค่เหมือนห้องพี่พี่พี่พิชาครับ
อืม
มันจะเตี้ยลงเฉยๆห้าห้าเซนครับ
อืม
ใช่ครับพี่มานี่แหละ
เออ
แต่มันผมว่าความตัวผมมันก็สวยนะแต่ว่าจะใช้เวลานิดหน่อยพี่
แต่สเปคนี้ก็คืออยู่กับกับฟองเบียร์
<laughs> ใช่ครับสปิกอันนี้ก็
รถแห่ฟองเบียร์
ครับรถแห่ฟองเบียร์ตัวนี้
ส่วนส่วนของของเสียปีชาที่อยู่สิบสองล้อเป็นสเปคไหนเดียวกันไหมตัวเดียวกันนี่เนาะ
ครับ ตัวเดียวกันนี่แหละพี่ ห้องเดียวอะไรทุกอย่างแค่ผมทำให้มันสั้นลงให้มันตัดตัดขาล่างหลอกออกเฉยๆพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ แต่ก็เป็นสเปคนี้แหละ
ไม่กระทุ้งวะไม่กระทุ้ง
สำหรับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมนะฮะ ทุกวันนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็มีแต่สายโหทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
ไว้หกไว้เจ็ดกันโอ้โห
ยอมยอมยอมครับ เอาก็ไม่กระทุ้งออก
งานสวยครับเนื้อสีครับ
อันนี้ก็
ใบเท่าไหร่นะ
อันนี้ไปเขาตัวนี้มันไม่มีตะแกรงพี่เขาเอาไปใส่รถแห่
เออ
อันนี้ก็เหลือแค่ติดโลโก้เข้าไปก็ ตัวนี้อยู่ สี่พันเก้าร้อย ครับ
เฮ้ย ยี่สิบเอ็ดนิ้วใบละสี่พันเก้าแบบไม่ไม่เอาตะแกรง
ครับ ใช่ครับพี่
ติดแต่โลโก้ไปติดแต่โลโก้ไปตัวนี้ไป
ใช่ครับสี่พันเก้าร้อยใช่ครับ สี่พันเก้าร้อย
ใบละสี่พันเก้าเอาถ้าเป็นงานตัวท็อปเลย
ใช่ครับพี่ ตัวท็อปเลยตะแกรงปั๊มเหรอพี่ตะแกรงปั๊มตะแกรงปั๊มเพิ่มมาหกร้อยครับ
อืม
เป็นสี่เป็นห้าไอห้าพันห้าครับ
เป็นห้าพันห้านะ
ใช่ครับพี่ห้าพันห้า
คือเป็นงานตัวท็อปเป็นห้าพันห้าครับผม
ครับ
โอ้ใช้สูตรนี้เลยนะ
มันแน่นสีพี่
เออเอา เอา เบาๆเด้อ
ได้ปะเออ
อ่า
เอาเอา เออนี่แหละ
นี่ฮะ สลักเลยนี่ครับ
<laughs> สลักนิดหน่อยพี่เสียเสียเวลาอยู่แล้วเดี๋ยวผมหัน
แบบนี้แหละดีมันจะได้เป็นเป็นโลโก้ของตัวเองแล้ว มี ซี เอ็นซี
ก็ เหมือนเดิมให้ไม่ว่าจะยี่สิบเอ็ดหรือสิบแปดพี่เอกลักษณ์เหมือนเดิมครับ
เอา ประมาณนี้ นี่ฮะ อันนี้ก็เตรียมส่งแล้วเนาะ
ใช่ครับเตรียมส่งแล้วพี่เขามาเอาน่าจะออกกำลังออกมาพี่
นี่ฮะ นี่ฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงครับพี่น้องครับทำแค่หน้าโค้ง
ไม่มีครับแค่ทำฮอนครับแล้วก็ทำฮอนนิดหน่อยครับ
แล้ว เออ แค่ปรับห้องแค่นั้นเองตอนนั้นนะ
ใช่ครับแต่มัน
ที่ให้อาจารย์พี่ทัพช่วยดูแลให้
ใช่ครับนั่นเลยครับพี่ทับช่วยทำโค้งทำอะไรให้ครับ
อืม
ตัวนี้เลยครับ
มันไม่ใช่อะไรหรอกครับมันไม่ได้ลอกเลียนแบบกันหรอกคือหน้าโค้งมันก็เป็นหน้าโค้งนี่แหละเพียงแต่ว่า ไอ ความเป็นเอกลักษณ์ของ พี เอ็น ก็คือเป็นของ พี เอ็น นี่แหละนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องครับ
ครับ ที่ ยังยังยังเหมือนเดิมครับ
ครับผม
ถ้าอันนี้ก็มาดูตัวนี้ก็ได้พี่ตัวเนี้ยไอตัวที่ พี เอ็น แปดศูนย์
เออเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
นี่อยู่ฝั่งนี้พี่
นี่นี่ นี่ครับ พี เอ็น แปดสิบ ก็ยังทำนี่
ครับ
ยังเป็นตัวขายดีเสมอครับผม
อันนี้ก็เดี๋ยวผม นี่ครับ
อ่ะ ชึบดึงไปหน่อย นี่ฮะ
อันนี้คือ พี เอ็น แปดศูนย์ ครับ
พี เอ็น แปดสิบ นะครับตัวขายดีของช่างพลนะครับ
แต่ยังเหมือนก็เหมือนกัน
นี่ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องครับผมนะ
<laughs>
ต่างกันแค่หน้าโค้งกับ ตัวนี้เองแค่นั้นเอง นี่
นี่แหละครับสเปคเริ่มต้น เริ่ม
อันนี้สเปคเริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้น พี เอ็น แปดศูนย์ เลยครับ
เออ
มือจับไม้ครับ มือจับไม้ อันนี้ก็รออันนี้มาพี่ รอไอตัวที่ใส่แล้วก็ส่งเขา
อันนี้ก็ สามพัน เท่าไหร่นะ
อันนี้สามพันห้าพี่
สามพันห้า
ใช่ครับ เริ่มต้นเลยครับสามพันห้า
ถ้าเป็นตัวท็อปสุดก็
สี่พันใช่สี่พันหกครับพี่
สี่พันหก สี่พันหก ตัว พี เอ็น แปดสิบ ส่วนนี้ท็อปสุดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน
ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้าร้อย บาทครับผมยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
นิ้วนะไม่แต่ถ้าสิบแปด
สี่สิบเอ็ดนิ้วใช่
นิ้วตัวท็อปเท่าไหร่นะ
ตัวท็อปไอ้สี่พันแปดครับ
สี่พันแปดร้อย บาท
ใช่ครับ ต่างกันไม่เยอะพี่
อืม เสียดายเนาะวันนี้ไม่มีดอกใส่ให้ฟังให้ฟังเสียง
ครับ <laughs> ไม่ค่อย
แต่ทุกคนก็น่าจะได้ฟังเสียงมาเยอะแล้วแหละนะเพราะรถแห่ฟองเบียร์บางนำก็ไปถ่ายรถแห่ปีชาบางนำก็ไปถ่าย
ใช่ครับ ตัวเดียวกันครับ
ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็ฟองเบียร์ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็รถแห่ของปีชา
ใช่ครับ
นะเนื้อเสียงส่วน พี เอ็น แปดสิบ นะทุกคนก็ได้ฟังกันทั่วประเทศแล้วแหละนะเป็นเสียงที่คุ้นเคยแล้ว
อืม
ส่วนตัวนี้นะฮะ มาใหม่ผมอยากแนะนำมากเลยนะ พี เอ็น หน้าโค้งครับ P ยี่สิบเอ็ด
น่าจะปี
Pro ใช่ไหม
ใช่ครับ น่า
พีเอ็น ยี่สิบเอ็ด Pro
ใช่ครับ
ชื่อรุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
สลักรุ่นไว้ด้วยสิ
คือน้องพี่
เขียน ซีเอ็นซี
ผมผมกำลังกำลังคิดอยู่พี่ว่าจะ
ด้านข้างอ่ะ
ส่ง
เขียนว่า พี เอ็น ยี่สิบเอ็ด Pro อย่างเงี้ยเออดูสวยดีนะหน้าโค้งด้วย
เดี๋ยวลองลองออกแบบดูพี่
ติดต่อได้ทางเดิม Facebook
ครับวัชรพลอุ้มดีไว้ครับ
เบอร์โทร
มีเบอร์โทรศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสามสามเก้าสองครับ ช่างพลครับ
เออ ครับผม
ครับ ก็มีเฟซเดียวนะครับ ก็ดูผู้ติดตามเราก็อยู่ประมาณสามหมื่นนิดๆครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็
เฟซเดียว
ถ้าว่างๆอยากมาเล่นด้วยก็มาครับผมนะ
ครับมามา
มากินต้มไก่เนาะ
ของ ของกินเยอะครับมาเลยครับ บอกล่วงหน้าได้เลยครับบางครั้งก็ไม่อยู่บ้าน
<laughs> เออแต่ต้องแจ้งล่วงหน้านะเออ
ครับเพราะว่ามัน ก็เห็นเห็นมีมีอยู่แค่นี้
<laughs> นี่นะครับผมนะฮะที่บ้านราชรักแดนครับตำบลหนองแวงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งผลิตตู้ลำโพงของบุรีรัมย์นะครับคุณภาพดี ขึ้นชื่อว่า พี เอ็น ทุกคนรู้จักครับ พี เอ็น ช่างพลนะครับรู้จักชื่อนี้ มี ชื่อเสียงมานานแล้วแหละนะครับผมนะสำหรับน้องชายผมนะครับแต่วันนี้ก็คือคือผมได้พาทุกคนทุกท่านมาดูตู้หน้าโค้งของเขานะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็สิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับพร้อม ให้พี่น้องได้ เลือกใช้แล้วเนาะ ก็ถ้าอยากเปลี่ยนก็ พูดคุยมาแล้วกันราคาก็ตามที่บอกนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับ
เออ ส่วน พี เอ็น แปดสิบ ก็ฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมครับผมตัว
ครับยังทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม
ตัวสร้างชื่อ
ครับ
ตัวสร้างชื่อของช่างพล
ก็ ยังสั่งอย่างร้านเขาก็ยังสั่งเรื่อยๆเหมือนเดิมครับอย่างร้านฮิปโปร้านอาทรร้านอันนี้เขาก็ยังสั่งเหมือนเดิมครับ
อืม อืม
ร้านกิติแกก็ยังสั่งเหมือนเดิมครับใช่ครับ
อืม เพราะมันเป็นตัวขายดีตัวสร้างชื่อของช่างพลนี่แหละนะครับผม
ซื้อง่ายขายคล่องครับราคาไม่ตกแน่นอนครับอืม
อืม โอเคเอ้าขอบคุณช่างพลมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ